ถึงตัวฉันเอง ขอบคุณมากเลยนะ ที่ดูแลตัวเองอย่างดี ขอบคุณมากเลยอะ ที่เดินมาจนถึงตรงนี้ได้ ขอบคุณ ที่เป็นยอดนักสู้ ขอบคุณ ที่ไม่เคยถอยเลยอะ มันมีบางครั้งที่ท้อ แต่ก็ไม่เคยหยุดอะ มีหลายครั้ง ที่คิดว่าจะเดินต่อไหม แต่ก็ไม่เคยล้มเลิก ขอบคุณที่มุ่งมั่น ขอบคุณที่วันหนึ่งรู้ได้ ว่าตัวเราอะมีค่า แล้วก็กล้าหาญ ที่จะลุกขึ้นมา สร้างคุณค่าให้กับใครต่อใคร ขอบคุณที่ยิ้มได้เสมอ หลายๆครั้งที่เจอเรื่องยากๆก็ทำมันได้ดีทุกครั้ง หลายครั้งที่เจอเรื่องที่ไม่พอใจ แต่ก็แค่สูดลมหายใจเข้าอ่ะ ก็เดินต่อได้ทุกที ขอบคุณ ที่มีความรักอ่ะที่เห็นคุณค่าของความรัก แล้วก็ลุกขึ้นมารักตัวเองได้ ขอบคุณที่ตื่นมาแล้วยิ้มแล้วก็ยิ้มทุกครั้งเวลาที่เจอปัญหา ขอบคุณกำลังใจก้อนใหญ่ที่มีให้กับตัวเองอ่ะในวันที่ทุกอย่างอ่ะมันดูเหมือนจะมืดมน ขอบคุณที่มีความเป็นมนุษย์